เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Dave The Diver part ที่ สิบห้า กันแล้ว ตอนนี้เกมก็เป็นตัวเต็มเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นเนื้อเรื่องกันต่อ ตอนนี้ที่อัปเดตเข้ามาเนี่ยมันจะมีปลาตัวใหม่นะ มีบอสตัวใหม่แล้วก็ map ใหม่ มันจะมีพวกระบบต่างๆเข้ามาใหม่ด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะ Continue เข้าไปเลย เทนชินขอให้ฉันเอากุญแจของธารน้ำแข็งเนี่ยกลับไปให้เขา ฉันต้องกลับไปที่อยู่ของผู้อาวุโสในหมู่บ้านของชาวทะเลอ่ะ เหมือนยูโดจะโทรมานะ มีเรื่องอะไรหรือเปล่าเนี่ย รูปภาพที่นายถ่ายมาเนี่ยมันจะได้รับการตอบรับที่ดีมากเลยนะ ดีใจที่ได้ยินแบบนั้นนะ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งอ่ะ คือว่าหัวหน้างานของฉันอ่ะ เขามอบหมายงานให้ฉันด้วย คือฉันต้องเอาภาพดีๆที่ถ่ายมาแบบครั้งที่แล้วอ่ะไปให้เขา ฉันก็เลยมาเสนอนายนะ ฉันจะให้นายเนี่ยมาร่วมกับฉัน มาถ่ายภาพให้ฉันหน่อยสิ แล้วนายมีแผนจะถ่ายภาพอะไรล่ะ นายรู้จักปลากระเบนแมนท่าหรือเปล่าล่ะ แน่นอนฉันรู้จักสิ พวกมันน่ะเป็นชนิดที่ใหญ่ที่สุดเลยนะ ฉันน่ะเคยเห็นมันหนึ่งครั้ง คือฉันน่ะมีแผนว่าจะถ่ายภาพของไอ้พวกนี้อ่ะ นายคิดยังไงล่ะ ก็ดีนะ แต่ว่า แต่ว่าอะไรอ่ะ คือว่าพวกมันออกหากินตอนกลางคืนนะสิ พวกเราเนี่ยจะต้องไปดำน้ำตอนกลางคืนอ่ะ และพวกเราต้องใช้เหยื่อล่อด้วยนะ ในการดึงดูดพวกมัน เดี๋ยวฉันเตรียมอุปกรณ์ไปให้ละกันนะ นายหาเหยื่อล่อให้ได้หรือเปล่าล่ะ ฉันไม่รู้ว่าปลากระเบนแมนท่ามันกินอะไรอะสิ ฉันแน่ใจนะว่าอีกไม่นานเนี่ยนายน่าจะรู้ จริงหรือเปล่า เราจะรู้ได้ยังไงอะ ฉันจะปล่อยให้นายจัดการนะ บอกฉันละกันถ้านายพร้อมแล้วอะ แมนท่าเหรอ อาหารของแมนท่า ปลากระเบนแมนท่านะ เอลลี่น่าจะรู้นะ ฉันควรจะโทรหาเธอ โอเคเรียบร้อยได้ quest มานะ ถ่ายปลากระเบนแมนท่า เอ้าโยชิเอะโทรมา ฉันลืมบอกอะไรบางอย่างนายอะ เรื่องอะไรหรอครับ คุณโยชิเอะ คือว่าถ้านายจ้างลูกจ้างเพิ่มแล้วก็ซื้อวัตถุดิบเนี่ย นายจะต้องดูแลหลายอย่างพร้อมกันนะ ฉันก็เลยมีแอป Management ให้นายอะ มันก็สามารถใช้งานในโทรศัพท์ของนายได้นะ นายจะสามารถตรวจสอบสถานการณ์ของร้านบัญโชได้ ตลอดเวลาเลยนะ นายก็จะได้สามารถเช็ค status ของร้านได้โดยที่ไม่ต้องเข้าไปข้างในอ่ะ ฟังดูดีนะเนี่ยอันนี้มีประโยชน์นะ ฉันเชื่อมแอปให้แล้วทำไมนายไม่ลองเช็คดูล่ะ ฉันมั่นใจนะว่าบัญโชซูชิเนี่ยจะเติบโตขึ้นแล้วก็ประสบความสำเร็จอ่ะ โอเคเรียบร้อยได้ quest มาใหม่ นี่ไงแอปใหม่เรา การจัดการนะ ขอเช็คดูได้ไหม รู้สึกว่าเข้าเกมมาได้คุยอะไรเต็มเลยอะ เออการจัดการก็คืออันนี้นะ แอปใหม่ของเรา อันนี้คือเราเล่นไว้ล่าสุดนะ เราขายของไปได้ เจ็ดพันห้าร้อย เลยอะโคตรเยอะเลยนะ แล้วก็ซูชิที่เรามีตอนนี้อย่างเยอะบอกเลย ซูชินี่เยอะจังอะ มาน้ำนี่มีอย่างเยอะเลยนะ อันนี้คืออะไรอะเนื้อปลาเหรอ เอามาทำเมนูได้เหรออันนี้อะ อ๋อมันเป็นบอสนี่มันเป็นเนื้อบอสนะอันนี้ มันจะทำเมนูไม่ได้มั้งไม่แน่ใจนะส่วนเชฟของเราตอนนี้เราก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วคนนี้เก่งพอๆกับมากี้เลยนะแต่อาจจะสู้ไม่ได้ <laughs> สู้ไม่ได้มากี้สูงกว่าเนี่ยแล้วก็มีคนนี้ชื่อนีโน่ใช่ไหม เอลนีโน่คนนี้คือขั้น master เราจ้างมาแพงมากเลยนะพันกว่าบาทเลย คนนี้สามารถเสิร์ฟชาได้เร็วมากแล้วก็สามารถทำความสะอาดโต๊ะได้ด้วยคือตอนนี้เราเริ่มหาลูกจ้างเพิ่มเลยหาลูกจ้างเก่งๆมาไงอยากให้ร้านมันดีขึ้นโอเคมันจะดูได้แค่นี้นะตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วตอนนี้ เออแล้วก็ weapon shop มีอะไรมาใหม่ไหม อัปเกรดได้เหรอมีปืนมาใหม่ไหม ไม่น่ามีนะน่าจะเท่าเดิมปืนเนี่ยแต่ตอนนี้เราสามารถทำปืนไฟได้ด้วยเนี่ยแรงสามเอ็ดเลยนะเนี่ย แล้วก็เพิ่ม damage เก้าสิบเลยเหรอ อุ้ยเพิ่มโคตรเยอะเลยอะ เดี๋ยวเราสร้างดีกว่านะอยากได้อันนี้อะอุ้ยแต่ตังค์หมดเลยอะดิ สร้างดีไหมสร้างแล้วกันนะ ตังค์หมดเลยเนี่ยถ้าสร้างอะอ่ะยอมสร้างไปแล้วกัน เพื่อนนี้ cutscene เปลี่ยนไปเนี่ย อ๋อไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนเหมือนเดิมนะ cutscene นี้ โอเคเรียบร้อยได้ปืนไรเฟิลมาแล้ว ติดตั้งไปเลยนะน่าจะแรงบอกเลยอันนี้ โอเคแล้วก็มีอะไรใหม่ไหมมี Cook Star นะตอนนี้มันน่าจะอัพได้หรือเปล่าอ่ะ นี่ไงอัพได้แล้วใช่ไหมอ๋อยังไม่ถึงนะ ยังขาดไอ้สองอันนี้อยู่ขั้นแพลตินัมของเรา โอเคแล้วก็ marine card ตอนนี้เราจับปลาทั้งหมดทุกตัวแล้วเหลือแค่ปลาที่แบบต้องรอเวอร์ชั่นเต็มแต่ตอนนี้เป็นเวอร์ชั่นเต็มเรียบร้อยแล้วน่าจะมีให้เราจับนี่ไอ้พวกนี้นะมีปลาตัวใหม่มาเพียบเลย มีฉลามด้วยนะ ฉลามหัวค้อนอะไรพวกนี้ มีปลาตัวนี้ปลาทูน่าเหรอตัวโคตรใหญ่เลยเดี๋ยวเราพาไปดูฟาร์มเราดีกว่าคือว่ามีปลาฉลามที่เราจับมาใหม่ด้วยแต่ก็มีปลาตัวใหม่ๆนิดหน่อยนะ ตอนที่เราไปเล่นนอกรอบเนี่ยมันมี map ใหม่มา คือเราเล่นมาสิบกว่า part ไม่เคยเจอ map นั้นเลยอะ อยู่ๆก็เจอเฉยเลย ไหนดูซิอันนี้เนี่ยมันมีปลาตัวใหม่นะก็คือปลาตัวนี้มั้งนี่ตัวนี้ เป็นปลามันอยู่ไหนเนี่ย มันแอบอยู่ไหนเดี๋ยวหาไม่เจอ มันแอบอยู่มันไม่อยู่ในเนี้ย หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้เป็นปลาตัวเนี้ย ชื่ออะไรก็ไม่รู้เราไม่รู้ชื่อเหมือนกัน ตรงนี้เราได้ tiger shark มานะ ได้มาหนึ่งตัว แล้วก็ตรงนี้สิขอดูหน่อย ตรงนี้เรามี megamouth เพียบเลยนะตรงนี้ไม่มีปลาตัวใหม่หรอ เราจำได้ว่าเราได้ฉลามตัวใหม่มาไม่ใช่หรอเนี่ย หายไปไหนแล้วอะ เรามีฉลาม copper อะ ฉลาม copper มันก็คือไอ ไอตัวหัวยาวๆนะ เนี่ยมันคือตัวเนี้ย เราจับมาแล้วสงสัยไม่ได้ไข่แน่เลยตัวนี้เราเพิ่งจับมาจับมาตอนเล่นนอกรอบอะ โอเคก็มีประมาณนี้นะเดี๋ยววันนี้เราไปหาแบบสัตว์ตัวใหม่ๆกันแล้วมีบอสใหม่นี่สองตัว สองตัวที่เรายังไม่เคยเจอ มีแค่สองตัวใช่ไหมบอสใหม่ สองตัวหรือเปล่าเฮ้ยมีมาน้ำมาใหม่เหรอนี่มาน้ำตัวใหม่โอ้โหโคตรเท่ อยากได้อ่ะ อยู่ใน map น้ำแข็งนะตัวนี้เดี๋ยววันนี้เราได้จับตัวใหม่กันแน่ไปเราลงน้ำกันดีกว่าวันนี้ อันนี้คืออะไรอ่ะ ปลาสำหรับตอนกลางคืนเหรอ มันจะมีของใหม่มาเพิ่มนะไม่ได้มีแค่นี้ แต่ตอนนี้เราควรจะไปหมู่บ้านชาวทะเลก่อน เดี๋ยวเราซื้อของไปด้วยไหมเว้ยนี้อะไรอะ่ะ มันจะเป็นของใหม่นะ เอาเนี้ยไว้ให้แบบไอ้นี่ไปรับเหรอ ให้คอบบ้าไปรับนะ โทรแล้วกลับเรือทันที ของดีนะเนี่ยอันนี้อ่ะ แต่ไม่เอาแล้วกันนะ ไม่จำเป็นอ่ะ ไม่ซื้ออะไรละกันแต่เราลงได้คอบบ้าไว้เจอกันนะ ไปทำ quest กันดีกว่า เราต้องไปหาเทนชินในตอนนี้ ในน้ำนี่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะแน่ๆบอกเลย ลงน้ำไปเรียบร้อย ไปหาเทนชินก่อนเลย เทนชินเรากลับมาแล้ว ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ หายไปหลายวันเลย รอ quest ไงรอ quest โอเคมาหาเทนชินแล้ว เรากลับมาพร้อมกับการอัปเดตแล้วเทนชิน นายกลับมาแล้วเจ้ามนุษย์ ถ้ำร้างเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่เก่าแก่นะ เป็นพื้นที่ที่เอาไว้เก็บของของชาวทะเล และกุญแจมันก็อยู่ที่นั่นด้วย สุวรรณจะเป็นคนนำทางให้นายเองนะ ฉันคิดว่านายจะหนีไปแล้วนะเนี่ยเจ้ามนุษย์ ฉันเป็นนักรบที่เก่งที่สุดของชาวทะเล ฉันจะนำทางนายเองนะ ตามฉันมาสิ ขี้โม้จังเลยนะไอ้สุวามเนี่ย โคตรขี้โม้เลย ไปไหนอะอ๋อด้านซ้ายป่ะ ด้านซ้ายที่มันล็อกอยู่อะนี่ไงจริงด้วย ที่นี่แหละเจ้ามนุษย์ นายจะต้องเอากุญแจมาให้ฉันนะ ที่นี่มันดูมืดมากเลยนะ ทำไมถึงถูกล็อกไว้ล่ะ ฉันก็ไม่แน่ใจหรอกนะ แต่ฉันเคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องราวของชาวทะเลบ้าๆเนี่ย ถูกขังไว้อยู่ที่นี่ ฉันได้ยินมาว่าคนคนนั้นน่ะ เขาโจมตีชาวทะเลคนอื่นนะ แต่เรื่องนี้มันก็ผ่านมาพันปีแล้วอะชาวทะเลปกติแล้วจะอยู่ได้แค่สามร้อยปีเท่านั้นแหละ นายไม่ต้องกังวลหรอกนะ ฉันรู้สึกประหม่านิดหน่อยเลยเนี่ย นายจะมากับฉันหรือเปล่าเนี่ย ไม่ไม่มาแน่เลยสุวามันกลัว ฉันน่ะเป็นนักรบที่เก่งที่สุดเลยนะ นี่นายจะให้ฉันทำงานแบบนี้เหรอ ไอ้นี่มันกลัว มันขี้กลัวไอ้เนี่ย <laughs> ฉันจะอยู่ที่นี่แหละนะ แล้วปกป้องพื้นที่ตรงนี้ นายก็รีบไปเอากุญแจมาให้ฉันล่ะ ไอ้นี่มันขี้กลัวไม่ยอมไปเนี่ย นี่แปลว่านายจะไม่เข้าไปข้างในใช่ไหม ไอ้นี่มันแบบไม่ยอมไป มันขี้กลัวเกิน กุญแจเนี่ยมันซ่อนอยู่ข้างในส่วนลึก นายก็ลองหาห้องที่มันมีภาพบนผนังดูอะ บอกให้ฉันรู้นะถ้านายพร้อมแล้วอะเจ้ามนุษย์ แล้วอยากเห็นแมปใหม่แล้วเข้าไปเลยแล้วกันนะ เราพร้อมแล้วเพื่อน นายพร้อมแล้วใช่ไหมเจ้ามนุษย์ พร้อมสิ ยอมรับเลย ใช่ฉันพร้อมแล้ว ตื่นเต้นที่จะได้เจอแมปใหม่ เบื่อแล้วเนี่ยแมปนี้ โอ้โห แมปนี้ มันจะเห็นอะไรอยู่ข้างบนด้วยอะที่นี่มันหนาวมากเลยนะเนี่ย กุญแจมันน่าจะอยู่ในส่วนลึกอะลึกกว่านี้อะเป็นห้องที่มีภาพบนฝาผนังแล้วก็ ถ้าฉันจำไม่ผิดนะ โอเคจำไม่ผิดหรอกถูกแล้ว ว่าแต่ไอ้ข้างบนนี่คืออะไรอะมันเก็บได้หรือเปล่า เออ เก็บไม่ได้หรอ มันจะไม่มีอะไรนะบนนี้ เฮ้ย ตรงนี้มีถ้วย แต่รู้สึกโคตรระแวงเลยตรงเนี้ย มันเหมือนจะมีตัวอะไรเลย เออ มีตัวอะไรหรือเปล่า ถ้าปลาสีแดงน่ารักตัวนั้น มันจะต้องผ่านเข้ามาในซอกหินแน่เลย เข้าไปตรงนี้เหรอ อ๋อ มันจะผ่าน อุ้ยตัวอะไรอะ อุ้ย เดี๋ยวก่อน โอ้โหเกม horror หรือเปล่าเนี่ย จะบอกว่าเราต้องหนีไอ้คนนี้อ่ะ นั่นมันชาวทะเลในตำนานนี่ที่มันแบบกินคนอะ พระเจ้าช่วยนี่มันอะไรกันเนี่ย นั่นมันชาวทะเลโบราณที่สุวรรณบอกเมื่อกี้นี่ แต่ทำไมเขายังมีชีวิตอยู่ล่ะ โชคดีนะเนี่ยที่มันถูกขังไว้ข้างในอะและไม่ควรทำตัวให้น่าสนใจเกินไป โคตรน่ากลัวเลย <laughs> อย่าบอกว่าเดี๋ยวมันออกมานะตายแน่เลยเรา อย่าออกมานะครับโคตรน่ากลัวเลยตรงนั้นอุ้ยอุ้ย ว่ามันมีหลายตัวเหรอ อย่าออกมานะเราได้หนีแน่เลยเราว่าอุ้ยอุ้ย มันเกม horror หรือเปล่าเนี่ย มันต้องมีจังหวะหนีแน่เลยอะถือปืนรอเลย ได้ยิงแน่ๆบอกเลย ตรงนี้มีใครอยู่หรือเปล่าครับ อ๋อตรงนี้มันทะลุผ่านไม่ได้ใช่ไหมโอเคมันผ่านไม่ได้นะตกใจนึกว่าเป็นห้องแบบผ่านได้ไม่งั้นเราต้องหนีเลยเนี่ย ตรงนี้มีใครอยู่หรือเปล่าครับ น่าจะต้องเป็นห้องนี้แน่เลยที่สุวรรณบอกเนี่ย เออแล้วกุญแจอยู่ไหนล่ะ อยู่ในท้องไอ้คนพวกนั้นหรือเปล่า เดี๋ยวก่อนนะภาพนี้เหมือนมันจะมีอะไรบางอย่างอ่ะ มันเป็น puzzle แน่เลยอันเนี้ย พอเราเข้าใจแล้วก็คือเอาอันนี้มาต่อกันใช่ไหม น่าจะใช่นะ ตรงนี้แล้วก็ต่ออย่างนี้ แล้วก็อันนี้มาต่อข้างบน แล้วมันเบี้ยวจังอะ ต่อตรงๆหน่อยโอเคเรียบร้อยแล้วก็กลมๆมาต่อตรงนี้มี puzzle ด้วยโคตรแจ๋วเลยปกติไม่เคยมีเลยเนี่ย ส่วนก้อนนี้มาต่อตรงนี้ แล้วก็กาบาทวางเข้าไปโอเคเรียบร้อย puzzle ง่ายๆนะ เป็นการ warm <laughs> เป็นการ warm สำหรับการยากในอนาคตหรือเปล่า โอเคห้องเปิดเรียบร้อย map ใหม่นี่โคตรตื่นเต้นเลย ไม่นี่ไงเราเจอกุญแจแล้ว ขากลับนี่โดนไล่แน่เลยอะ นี่จะต้องเป็นกุญแจแน่เลย ที่นี่มันน่ากลัวมากเลยอะ ว่าฉันควรเอากุญแจแล้วก็รีบออกไปนะ จังหวะนี้เราว่าโดนแบบโดนไล่แน่ๆเลยอะ อย่านะ อย่าไล่กันเลยนะ ในที่สุดเนี่ยก็ได้เล่นสักทีนะ การล่า artifact เหรอเกมผจญภัยคืออะไรอะหมายถึงอะไรอะหนังเรื่องนี้ไม่ค่อยดีเลย หมายถึงอะไรเนี่ย โอเคตอนนี้ฉันต้องกลับไปที่หมู่บ้านของชาวทะเลนะ เฮ้ย โอ้ไม่นะ จังหวะนี้อ่าเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยครับผม เอาแล้วไง ไอตัวนั้นมันมาแน่ๆโอ้โหมันมาแล้ว จังหวะนี้ต้องเติมออกซิเจนแล้วก็รีบหนีเลยเมื่อกี้แผ่นดินไหวเหรอ ฉันได้ยินอะไรบางอย่างมันถล่มลงมา ประตูไงประตูโกงอะ เอาละได้เวลาหนีตาย หนีตายครับรอบนี้ เติมออกซิเจนให้พร้อมแล้วเราก็ไปลุยกันเลยดีกว่าวิอย่าเห็นนะ อย่านะอย่านะ ไม่เห็นใช่ไหม วิเอาแล้วไง วิแอบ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 ได้แอบได้ stealth เหรออย่าบอกว่าเราต้อง stealth อะ โอเคโอเคไม่เห็นนะ อย่านะอย่าเห็นนะ ไปเร็วรีบขึ้นรีบขึ้น อย่าหันมาดู ทางออกมันถูกบล็อกเหรอเนี่ย แล้วเจ้าสัตว์ประหลาดนั่นมันก็หลุดออกมา ฉันต้องเรียกพวกมันอะไม่ให้ถูกจับได้ คงไม่โดนจับได้ใช่ไหมโอ้โห <laughs> เยอะขนาดนี้เลยเหรอ มันชื่อการ์ดอนเหรอไอตัวนี้เป็นชื่อของชาวทะเลโบราณที่กลายพันธุ์ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างปืนกับมีดเนี่ยไม่สามารถฆ่าได้ ต้องหนีออกจากถ้ำถ้าโดนเจอ โอ้โหโคตรแย่เลยปืนก็สู้ไม่ได้อะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอย่านะอย่านะ <laughs> มันจะลงมาหรือเปล่าเนี่ยไม่ลงนะไม่ลงนะ ไม่เห็นนะไม่เห็นนะ ไม่เห็นใช่ไหมโอเคไม่เห็นไม่เห็น มีอีกหรือเปล่าเนี่ยที่ตรงนี้ไม่มีนะ ค่อยๆ stealth ไปค่อยๆ stealth ไป ข้างบนนี้มีหรือเปล่าโอเคตรงนี้ไม่มีใช่ไหม มีปะเนี่ย มีปะเนี่ยอันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อแอบได้ ต้องมีแน่ๆเลยแถวเนี้ยแอบก่อนแอบก่อนอุ้ย เฮ้ยอยู่ไหนอะ อ๋อนี่มันเสียงหินเหรอ มันเราจะดึงหินอันนี้ได้นะ อุ้ยอ๋อนี่กับดักเหรอตกใจหมดเลยตอนแรกก็นึกว่าเสียงหินมันคือเสียงกับดักอันนี้ โอเคโอเคเราผ่านมาได้นะ ไปแล้วบ๊ายบาย อุ้ยตรงนี้ตรงนี้มี เราต้องลงข้างล่างหรือว่าขึ้นข้างบนเนี่ย ข้างล่างนี้เหรอ แล้วข้างบนมันไปได้อะคืออะไรอะเดี๋ยวไปดูข้างบนก่อนดีกว่านะ เฮ้ยเห็นปะเนี่ยโอเคไม่เห็นไม่เห็น เราตามหลังมันไปตามหลังตามหลัง แอบตามหลังไปเรื่อยๆคงไม่เจอเราใช่ไหมอ๋อมันมีถ้วยอยู่นี่ เฮ้ยแอบแอบ เห็นปะเนี่ยอย่านะอย่านะ <laughs> ไม่เห็นใช่ไหมโอเคโอเคไปแล้ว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 โอเคเก็บของแล้วก็รีบไปดีกว่าก่อนที่มันจะหันกลับมา อย่านะอย่าเห็นนะ <laughs> โคตรระแวงเลยอะ อันตรายมากที่นี่ รีบไปรีบไปรีบไป อย่าพึ่งอย่าพึ่งเอ้ยเอ้ยอุ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย โอเครอดอยู่รอดอยู่ ไอตัวนั้นยังอยู่หรือเปล่าอะ เหมือนเราจะรอดมาได้นะ ปลอดภัยหายห่วงเฮ้ยใช่ปะเนี่ย เออเหมือนจะไม่ใช่ เหมือนจะไม่ปลอดภัยหายห่วงซะแล้วสิ มีตัวมาเจอเราแย่แล้ว เอาละได้เวลาวิ่งหนี วิ่งหนีเร็วโอเครอดรอดรอด ไอซูวามันหลอกเรา มันจะออกมาได้หรือเปล่าเนี่ย มันก็ตามเราออกมาได้ดิ ออกมาได้ไหม ไม่ได้เหรอ เอาสุวามหายไปไหนแล้วอะ ไอสุวามมันทิ้งเรา ฉันว่าแล้วว่าเจ้าสุวามเนี่ยมันจะต้องไม่รอฉัน อย่างไรก็ตามนะ ตอนนี้ฉันได้กุญแจมาแล้วอะฉันต้องรีบกลับไป ไอ้นั่นมันจะตามมาปะเนี่ย ไอ้ไอ้นางเงือกตัวนั้นอะชาวทะเลอะเฮ้ยนี่อะไรอะ เรือดำน้ำโจรสลัดเหรอ โจรสลัดแน่เลยอะ นั่นไงจริงด้วย ไอ้นี่คือใครเนี่ย จอห์นวัตสันหรือเปล่า เออนี่ไงจอห์นวัตสันจริงด้วย อยู่ตรงนั้นเลยนะ นี่นายกำลังปล้นหลุมฝังศพอยู่งั้นเหรอ นายทำลายระบบนิเวศยังไม่พออีกหรือไงเนี่ย เราเปล่านะ เราก็แค่มาเอากุญแจเองอะ นั่นชาวทะเลเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ มันคือจอห์นวัตสันดิ หุบปากไปเลยนะ ใครที่ทำร้ายทะเลก็ต้องต่อกรกับซีบู และความโกรธเกรี้ยวของฉัน จอห์นวัตสัน เราจะต้องลิ้มรสเกาะ อาร์ เอ็กซ์ เก้าสิบสาม ของฉัน และพลังของมัน มันได้ชุดมาใหม่เหรอ โอ้โห ชุดปืนใหญ่ ชุดปืนใหญ่เลยเหรอเฮ้ยปืนใหญ่ติดตามด้วย อ้าว แต่มันปิดทางให้เราโคตรดีเลย จะได้ไม่ต้องสู้กับไอ้ตัวสัตว์ประหลาดนะ นายคือตัวหายนะของระบบนิเวศ เราจะต้องชดใช้ ทำลายเองแล้วก็มาบ่นเรา ไอ้นี่ จอห์นวัตสัน เวอร์ชั่นสอง เจอปืนไฟเราหน่อยไหม เราอัปเกรดมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยตอนนี้ ฉันว่าฉันคงคุยกับไอ้จอห์นวัตสันนี่ไม่เข้าใจแล้วแหละ ชุดที่เขาใส่อยู่เนี่ยมันน่าจะหนาพอตัวเลย กระสุนน่าจะทำอะไรไม่ได้ ใช้ระเบิดไหมล่ะ มีระเบิดปะล่ะ แล้วเราจะสู้ยังไงล่ะตอนนี้ ล่ออันนี้ไปเหรอ ล่ออันนี้ไปโดนได้ไหม ล่อให้เป็นระเบิดใส่อ่ะ เฮ้ยนี่ไง missile มันช้าลงแล้วอ่ะ ฉันว่าฉันสามารถล่อไปให้โดนเขาได้นะ มีอะไรที่สามารถเบี่ยง missile ได้หรือเปล่าเนี่ย มีไหม โดนไปดีระเบิด ตุ้ม เรียบร้อยโดนไหมอุ้ยเกือบโดน เกือบโดนเรา แต่เย็นนะใจเย็น โคตรไวเลย ไวกับฉลามกอบลินอีกเนี่ย อ๋อนี่ไง เราต้องตีใช่ไหม เราเข้าใจแล้ว เหมือนว่าเราจะต้องตีนะ มาเลยมาเลย เฮ้ย หลบ เออ หลบได้ หลบได้ มันไม่ยอมยิงเลยอะ มันไม่ยอมยิงเลย เฮ้ยนี่ไงยิงแล้วยิงแล้ว มามาเราล่อมาเราล่อมา ล่อมาตรงนี้ เออ นี่ล่อมาล่อมา หวดไปเลยนี่เรียบร้อย เรานั่งเอ็กเลย แม้กระทั่งชุดเกราะของฉันก็ไม่สามารถต้านพลังของ Hyper Blaster ได้ นั่นเป็น trick ที่ดีนะ แต่มันจบลงแล้ว จบลงอะไรล่ะ เราไม่โดนเราบอกเลย แต่เราจะตายเหมือนกันเนี่ย ขอเติมออกซิเจนก่อนได้หรือเปล่าอ่ะ อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง โอเค ขอเติมก่อน ขอเติมก่อน ไม่โดนหรอกครับบอกเลย หลบได้หลบได้ เราเก่งแล้วตอนนี้ที่โล่งๆแบบนี้เราเก่งเลย โอเคมันยิงมาแล้ว ยิงมาแบบนี้ จังหวะนี้แหละ มาเลยมาเลยระเบิด แล้วก็ตีปุ๊บ อ้าวโอเคเรียบร้อย โดนเต็มๆครับโดนเต็มๆ สู้เราไม่ได้หรอก จอห์นวัตสัน อุ้ยอุ้ยอะไรอะ เป็นระเบิดระเบิด ระเบิดเต็มเลย แต่บอกเลยว่าเราคล่องแล้วตอนนี้ นายทำอะไรไม่ได้หรอก เราเคยสู้ยากกว่านี้มาแล้ว บอกเลยว่าแค่นี้สบาย มาตรงนี้มาตรงนี้ เออมาตรงนี้ แล้วก็ตี เออนี่เรียบร้อยเจ็ดสิบสอง damage อีกกี่ทีตายเนี่ย น่าจะอีกสองสามทีน่าจะตายแล้ว ยิงปืนเร็วยิงปืนเร็ว ไม่ยิงปืนล่ะ เมื่อไหร่จะยิงเนี่ย อุ้ยอุ้ยโดนโดนดึงโดนดึง อ่าหลบได้หลบได้ โอเคโอเคหลุดได้หลุดได้ อย่างดีนะที่ออกมาได้ เกือบตายแล้วเรา เฮ้ยเฮ้ยระเบิดระเบิด ระเบิดโคตรเยอะ เฮ้ยมันยิงปืนแล้วมันยิงปืนแล้ว มาเลยมาเลย มาตรงนี้ใกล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 ้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อย เออตรงนี้ เออนี่หวดเลย เรียบร้อย ชนะอย่างง่ายดาย ตอนวัสันก็ไม่เท่าไหร่นี่ นี่น้ำเข้าชุดเลยเนี่ย ชุดแตกเลย ชุดเกราะไอเก้าสามมัน มันแตกใช่ไหมล่ะ <laughs> ฉันจะไม่ให้อภัยนายที่นายทำลายธรรมชาติ จมน้ำ จมน้ำจะตายเอา ฉันจะจับตาดูนาย ขึ้นขึ้นฝั่งก่อนไหม เดี๋ยวก็ตายหรอก ไอ้นี่มันตัวทำลายธรรมชาติชัดๆเลยเนี่ย จอห์นวัตสันเนี่ย อาวุธแต่ละอย่างของมันโคตรโหดเลย โอเคเรียบร้อยนะชนะได้ นายก็เป็นคนดื้อรั้นพอตัวเลยเนี่ย เขาใส่ชุดดำน้ำที่มีความไฮเทคสูง ฉันควรจะเอาชิ้นส่วนไปให้คอบบ้านะ บางทีอาจจะมีประโยชน์อะ อย่าบอกนะว่าเราจะได้ชุดแบบนี้อะ มีชิ้นส่วนเนี่ยเอาไปให้คอบบ้า มันเป็นชิ้นส่วนที่มีกลไกซับซ้อนอะ ฉันควรจะเก็บตัวอย่างไป โอเค ตอนนี้ถึงเวลาที่จะเอากุญแจไปให้เทนชินแล้ว ไม่ได้กลับสักทีเนี่ย วุ่นวายกับไอ้จอห์นวัตสันเนี่ย โอเค กลับมาเรียบร้อยเกือบตาย ไอ้สุวรรณกลับมาแล้วเหรอ ไอ้นี่มันหนีกลับมาเนี่ย นี่นายเอากุญแจกลับมาให้ฉันได้จริงเหรอเนี่ย เราเก่งอยู่แล้ว สุวรรณบอกฉันว่าเขาเคลียร์ทางเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เข้าไปเอากุญแจได้แบบง่ายๆเลยนะ แต่ฉันเดาว่านายน่าจะต้องใช้เวลาพอตัวเลย ไม่ใช้เวลาได้ไงล่ะ เจอสัตว์ประหลาดเลย ฉันน่ะเกือบโดนสัตว์ประหลาดกินแล้วนะ นี่นายจะบอกฉันว่านายเห็นการ์ดอนงั้นเหรอ พวกมันยังมีชีวิตอยู่อีกเหรอ การ์ดอน มันเป็นเรื่องราวแย่ๆของชาวทะเลอ่ะ นายอยากจะฟังไหมล่ะ ฉันมีทั้งแบบสั้นแล้วก็แบบยาวเลยนะ เอาแบบสั้นดีกว่าไหม แบบยาวเหมือนจะยาวเกินไป ขอสั้นๆแล้วกันนะ การ์ดอนอ่ะมันเป็นชาวทะเลที่แบบกลายพันธุ์เมื่อสมัยก่อน แค่นี้เหรอ สั้นจริงด้วย ก็นายต้องการสั้นๆเองไม่ใช่เหรอ ก็แค่นี้แหละ หรือว่านายอยากจะฟังยาวๆล่ะ เออ เอายาวๆก็ได้มั้ง แค่นี้ไม่เข้าใจเลย โอเค ฉันเข้าใจแล้ว เอายาวๆเลย โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวฉันจะเล่าเรื่องการ์ดอนให้ฟังแล้วกันนะ ยาวแน่เลย ยาวเหมือนในบันโชแน่ๆเลย เมื่อประมาณแปดร้อยปีก่อนอ่ะ การ์ดอนคืออารยธรรมที่อยู่สูงสุดของพวกเราเลยนะ บรรพบุรุษของพวกเราเนี่ยมีเทคโนโลยีที่สูงกว่ามนุษย์ในสมัยก่อน เทคโนโลยีขั้นสูงพวกนั้นอ่ะมันทำให้เขาอยู่อย่างสงบสุขแล้วก็มั่งคั่งนะ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้เพราะว่าผลของต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ ผลไม้อันนี้มันทำให้เกิดความสมดุลของอุณหภูมิแล้วก็พลังงานนะ ผลไม้พวกนี้มันโตได้แค่ในส่วนลึกของทะเลเท่านั้นแหละ แต่ยังไงก็ตามนะ แต่แล้วก็มีผู้ที่ถูกความโลภเนี่ยครอบงำ มีคนที่ชื่อว่าเดชเชตเป็นหนึ่งในช่างเทคนิค เขาได้ใช้พลังงานของผลไม้เพื่อจุดประสงค์อื่น เขาได้แปรรูปผลไม้อันนี้แล้วเอาไปใช้ทำให้ร่างกายของชาวทะเลเนี่ยเปลี่ยนไป เขาดัดแปลงร่างกายของบรรพบุรุษของคุณเหรอ ใช่ถูกต้องแล้ว คนที่ถูกดัดแปลงเนี่ยเขามีพละกำลังมากกว่าคนที่เป็นชาวทะเลธรรมดา แต่ดัชเชตก็ยังไม่พอใจกับการเปลี่ยนแปลงนะ เขาต้องการมากกว่านี้ เขาต้องการดึงพลังงานโดยตรงจากต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์อ่ะ ไอ้ดัชเชตคือคนนี้ใช่ไหม เพื่อจะทำอย่างนั้นได้อ่ะ เขาก็เลยสกัดพลังงานแล้วก็ไปใส่ในสิ่งมีชีวิตที่ชื่อว่ายาวี ไอ้ตัวนี้อะเหรอ ผมก็ยังไม่เข้าใจทั้งหมดหรอกนะ แต่มันก็ดูอันตรายมากเลยอะ แล้วคิงลองรู้เรื่องนี้หรือเปล่าอะ ในตอนนั้นอะคิงลองกำลังยุ่งอยู่กับการสร้างห้องควบคุม เพื่อจะได้สามารถเก็บพวกวัตถุดิบจากต้นไม้ได้ เขางงว่าทำไมคนงานของเขามีพลังมากขึ้น แต่ก็ไม่รู้สาเหตุที่เกิดขึ้นนะ แล้วอยู่มาวันหนึ่งเนี่ย ร่างกายของคนที่ประสานเข้ากับพลังของต้นไม้ก็เริ่มมีอาการเปลี่ยนไป ร่างกายของพวกเขาเริ่มซีด แขนขาก็เริ่มบิดเบี้ยว พวกนั้นมีอารมณ์รุนแรงและเริ่มโจมตีชาวทะเลคนอื่น งั้นแปลว่าพวกเขาก็คือสัตว์ประหลาดที่ผมเพิ่งเจอสินะ แต่โชคดีนะ พวกกลายพันธุ์เนี่ยมันเกลียดแสง มันก็เลยไม่สามารถมาใกล้หมู่บ้านได้อะ คิงลองได้เข้าไปในห้องควบคุม และจับพวกกาดอน แล้วก็เอาไปขังไว้ในถ้ำร้างอะ ระหว่างต่อสู้กันเนี่ย คิงลองได้รับบาดแผลนะ จนทำให้เขาตาย แต่เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อแปดร้อยปีก่อนอะฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพวกกาดอนยังมีชีวิตอยู่ แปลว่าอาจจะอาจจะอะไรอะคือพวกนั้นอะอาจจะยังอยู่ในพื้นที่ที่เป็นธารน้ำแข็งนะ แล้วคุณก็อยากให้ผมไปที่นั่นนะนะ อย่าบอกว่าเราต้องไปเจออะนั่นขอร้องนายนะ คือพวกชาวทะเลอ่อนแอลงมาก เพราะการใช้ชีวิตของพวกเราอะ ตอนนี้นายเป็นคนเดียวที่ฉันรู้จักที่สามารถช่วยพวกเราจากการเกิดแผ่นดินไหวหรือว่าอุณหภูมิที่สูงขึ้นได้อะ โอเคโอเคก็ได้ ขอบคุณมากนะเจ้ามนุษย์ เออแล้วก็รับนี่ไว้สิ นี่เป็นของขวัญสำหรับนายนะ อันนี้คืออะไรอะ่ะ เป็นสร้อยคอของชาวทะเล ถ้านายสวมสิ่งนี้ไว้อ่ะ พวกหนอนท่อเนี่ย มันจะไม่ยุ่งกับนาย แค่นี้ก่อนละกันนะฉันคิดว่านายน่าจะเหนื่อยแล้วอ่ะ พักผ่อนสักหน่อยละกันนะ เราค่อยเจอกันพรุ่งนี้ ฉันจะบอกสุวอมให้นำทางนายนะ จะได้ไปที่ไอ้ธารน้ำแข็งได้ ไอ้สุวอมมันเชื่อใจได้ที่ไหนล่ะ มันไม่เคยจะแบบช่วยเราจริงเลย มันหนีตลอดเลยเนี่ย โอเค เสร็จ quest เรียบร้อยนะ กลับขึ้นเรือแล้ว quest โคตรยาวเลย วันนี้ไม่ได้หาปลาเลยนะเนี่ย ไม่ได้ไปดูปลาตัวใหม่ๆเลย โอเค เราคิดว่าเดี๋ยวใน part part นี้เราจะพอไว้แค่นี้ก่อนละกันนะ part หน้าเดี๋ยวเราจะไปสำรวจทะเลกัน เราจะไปดูปลาที่มันอัปเดตมาใหม่ว่ามีอะไรบ้าง สำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้า ไปแล้วครับ บ๊ายบาย